ปัง กราบสวัสดีพี่น้องชาว biker ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโฟกในช่อง KapokBike Channel อีกเช่นเคยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ผมจะมาบอกท่านผู้ชมว่าข่าวเรื่องใบขับขี่บิ๊กไบค์นะ ได้มีการออกมาแล้วนะครับผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับ จากช่อง Motorcycle TV Thailand อะไรสักอย่างนะ ก็มีการประกาศออกมาแล้วนะครับสำหรับรถที่เรียกว่าบิ๊กไบค์จริงๆนะ ต้องมีซีซีเกิน 400 ซีซีขึ้นไปนะครับผม และมีแรงม้าที่เกิน 47.5 แรงม้าขึ้นไปนะครับ แล้วกฎหมายบิ๊กไบค์มีแล้วใบขับขี่ต้องทำต้องมีการอบรมแล้วยังไงต่อ มันมีไว้ทำอะไร ก็ง่ายๆเลยครับบิ๊กไบค์ไม่สามารถขับแทรกระหว่างช่องการจราจรได้เหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายแล้วก็ผมว่าอาจจะเป็นประเด็นดราม่าในหลายๆอย่างก็ได้นะครับผม เพราะว่าถ้าเอาจริงๆบิ๊กไบค์ก็ไม่อยากขับต่อรถยนต์นะถูกไหมครับ เพราะควันรถก็อย่างที่รู้กันว่ามันเหม็นนะ เขาก็อยากจะขับไปให้ไวเหมือนปกติของเขาแหละครับผม แล้วก็มีอะไรอีกที่บังคับคือบิ๊กไบค์ขับในเมืองเนี่ย ขับได้ความเร็วที่ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะจ๊ะ แล้วก็ต้องมีการผ่านคอร์สอบรมทำใบขับขี่อะไรต่างๆมากมายนะครับผม แต่ก็เอาเป็นว่าสั้นๆแล้วเนี่ยบิ๊กไบค์คือรถที่มีมาตรวัดกระบอกสูบจริงนะ ไม่ใช่ชื่อรุ่นนะครับ ย้ำว่ามาตรวัดกระบอกสูบจริงที่ระบุไว้ในคู่มือรถนะครับว่ามีขนาดกระบอกสูบเท่าไหร่นะครับผมมีแรงม้าเท่าไหร่นะ อย่างนินจา 400 เนี่ย ถามว่าเข้าข่ายบิ๊กไบค์ไหม ไม่นะครับ ยังไม่จัดว่าเป็นบิ๊กไบค์นะ เพราะมาตรวัดกระบอกสูบจริงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 399 ซีซีโดยประมาณนะ ส่วนเรื่องแรงม้าก็อยู่ที่ 46 แรงม้าเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ถึงตามที่กฎหมายเขากำหนดไว้นะจ๊ะ แล้วก็หลายคนก็สงสัยว่าเอาแล้วอย่าง ZX25R ล่ะพี่ ZX25R เนี่ย จัดว่าเป็นบิ๊กไบค์ไหม มัน 4 สูบนะพี่ คือผมจะบอกว่าเรื่องสูบไม่ใช่การกำหนดว่าเป็นบิ๊กไบค์นะครับ ตามกฎหมายนะ ไม่ใช่ตามความรู้สึก ตามกฎหมายแล้วเนี่ย ก็คือมาตรวัดกระบอกสูบจริงต้องเกิน 400 ซีซีขึ้นไปนะครับ แล้ว ZX25R เนี่ย มาตรวัดกระบอกสูบจริงอยู่ที่ 149 กว่าๆนะครับผม แล้วแรงม้าก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ไปหากันเอาเองนะ สรุปง่ายๆก็คือทั้ง Ninja 400 และ ZX25R นะครับผม ไม่เข้าข่ายบิ๊กไบค์นะครับ นั่นรวมถึง R3 ด้วยนะ R3 ก็ไม่ได้เข้าข่ายบิ๊กไบค์นะครับผม แต่รถประเภทอย่าง CBR 500R CB 500F CB 500X พวกนี้ถือว่าเป็นบิ๊กไบค์หมดนะครับผม เพราะมีมาตรวัดกระบอกสูบจริงเกิน 400 ซีซีนะครับ ก็สำหรับข่าวที่ได้ยินมาคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันไปนะ เพราะว่า ถามว่าบังคับใช้ณวันนี้เลยไหม ไม่ใช่นะครับ เขาบอกว่า หลังจากมีการประกาศจานุเบกษาได้ 120 วันนะครับผม นั่นหมายถึง 4 เดือนหลังจากมีการประกาศจานุเบกษานะ ถ้าถามว่าการประกาศจานุเบกษาคืออะไร <laughs> search Google เลยครับ ผมก็ไม่รู้นะครับผม ไม่ได้แน่นเรื่องกฎหมายขนาดนั้น ผมรู้แค่กฎหมายเอาตัวรอดจากการจราจรนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ กฎหมายบิ๊กไบค์ห้ามวิ่งแทรกกลางเส้นทางการจราจร ขับในเมืองความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือการต้องทำใบขับขี่บิ๊กไบค์แยกออกมา หรืออาจจะรวมไปถึงการเก็บภาษีเพิ่มต่างๆนะครับผม ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเลย ก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย